ส่วนที่สอง ทำความเข้าใจที่มาของอารมณ์ มองเห็นตัวตนที่แท้จริงจากภายในสู่ภายนอก
Part two. Understanding the source of emotions, seeing your true self from the inside out.
อารมณ์คือจุดบรรจบระหว่างโลกภายในและภายนอก อารมณ์ไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลัน แต่มักเป็นผลลัพธ์ของความเชื่อภายใน ประสบการณ์ในอดีต และเหตุการณ์ตรงหน้า เมื่อเราเข้าใจจุดเชื่อมต่อนี้ เราจะสามารถเผชิญอารมณ์ได้อย่างมีสติ
Emotions are the intersections of inner and outer world. Emotions are rarely sudden. They often arise from the blend of inner beliefs, past experience, and current events. When we understand these interactions, we can face emotion more objectively.
ค่านิยมของเรากำหนดรากฐานของอารมณ์ อารมณ์ของเรามักเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราคิดว่าถูกต้องหรือควรจะเป็น เมื่อผู้อื่นทำสิ่งที่ขัดแย้งกับค่านิยมของเรา อารมณ์ย่อมถูกกระตุ้นขึ้นมาโดยอัตโนมัติ
Our values shape the root of our emotions. Our emotions are closely tied to what we believe is right or what should be. When others go against these values, our emotions get triggered.
บาดแผลในอดีต ซ่อนอยู่ในอารมณ์วันนี้ บางครั้งเราโกรธหรือเสียใจ ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ตรงหน้า แต่มันเป็นเพราะไปแตะบาดแผลเก่าในอดีต การเข้าใจสิ่งนี้จะทำให้เรามีพื้นที่แห่งการให้อภัยและเยียวยา
Past wounds hide in today's emotion. Some emotional response come from long past experience. A simple comment may offend us not because it's wrong, but because it touched an old wound.
ความต้องการที่ไม่ได้รับการเติมเต็ม คือเชื้อเพลิงของอารมณ์ เมื่อเรารู้สึกผิดหวัง โกรธ หรือกังวล มักเป็นเพราะความต้องการบางอย่างในใจไม่ได้รับการตอบสนอง ความต้องการเหล่านี้เป็นพลังผลักดันอยู่เบื้องหลังอารมณ์
Unmet needs fuel our emotions. Disappointment, anger, and anxiety often arise when certain needs, like being understood or accepted, aren't met. These unmet needs drive our emotions.
การพูดกับตัวเอง เป็นตัวกำหนดทิศทางของอารมณ์ เหตุการณ์เดียวกันอาจให้ผลลัพธ์ทางอารมณ์ต่างกัน ขึ้นอยู่กับคำพูดที่เราบอกตัวเอง หากพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน ใจเราก็จะนุ่มนวลขึ้น
Self-talk determines the direction of emotions. The same event can lead to very different emotions depending on how we speak to ourselves. Gentle self-talk leads to softer emotions.
การกระทำของผู้อื่น คือตัวจุดประกายอารมณ์ของเรา คำพูดหรือการกระทำของผู้อื่น ไม่ใช่ต้นตอของอารมณ์เสมอไป แต่มักเป็นเพียงตัวกระตุ้นที่ไปแตะความรู้สึกบางอย่างในตัวเรา
Our people's actions are emotional triggers. Someone's words or actions aren't the real cause of our emotions. They are simply triggers that awaken our inner response.
คาดหวังกับตัวเองมากเท่าไหร่ ช่องว่างทางอารมณ์ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเราตั้งความคาดหวังกับตัวเองไว้สูงเกินไป เรามักผิดหวังและตำหนิตัวเอง การวางความควรจะเป็นลงบ้าง จะทำให้เราอยู่กับความจริงได้สบายขึ้น
The higher the self-expectations, the greater the emotional gap. Having too many shoulds for ourselves sets us up for disappointment. Letting go of these expectations allows us to live more freely.
บางครั้งอารมณ์ก็เป็นเพียงเสียงสะท้อนของสิ่งแวดล้อม สภาพอากาศ บรรยากาศ หรืออารมณ์ของคนรอบตัว อาจส่งผลต่อความรู้สึกของเราโดยไม่รู้ตัว บางครั้งเราไม่ได้เศร้าโดยไม่มีเหตุผล แต่อาจเพราะสภาพแวดล้อมกำลังสะท้อนบางอย่างกลับมา
Sometimes emotions echo the environment. Our moods are often influenced by weather, space, or the emotions of those around us. These environmental factors subtly shape how we feel.
ใต้ความรู้สึกมีเรื่องราวที่ยังไม่ได้พูดออกมา ในใจของทุกคนมีเรื่องราวที่ยังไม่ได้พูดออกมา เรื่องราวเหล่านั้นกลายเป็นต้นเหตุลึกๆของอารมณ์ที่เรารู้สึกอยู่
Deep emotions hide untold story. Deep within everyone lies a story that hasn't been told or heard. These silent narratives often become the root of our emotions.
การเข้าใจที่มาแห่งอารมณ์ คือความอ่อนโยนที่เรามอบให้ตัวเอง เมื่อเราเลิกตำหนิอารมณ์ของเรา และเริ่มฟังด้วยความเมตตา เราจะยอมรับความเมตตาที่ลึกที่สุดของตัวเราเอง
Understanding the source of emotion is a gift of self-kindness. When we stop blaming our emotions and start listening to them with compassion, we offer ourselves the deepest kindness.